แล้วก็กระเด็นเข้ามาในห้องด้วยเขาบอกว่า
อาดาดาด
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง
ครอบครัวอยู่ชั้นสาม
กัลยาเพลงนี้มีแล้ววันนี้นะคะก็จะมาเล่น identity V กัน
แต่ได้ยินกระหน่ำเข้ามาที่ชั้นสี่ก็เลยไม่มีใครเป็นอะไร เจ้าหน้าที่ก็เก็บหัวกระสุนไว้เป็นหลักฐานแล้วนะฮะ
หลังจากที่ไม่ได้เล่น
มาห้าหมื่น
คือตำรวจบอกว่า
ซากุระมา
ปี
เชื่อว่าสาเหตุเนี่ย
โอ้ ซากุระนะคะก็อืมซากุระก็ไม่ได้เล่นนาน
น่าจะมาจากเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ตรงไหน
อยู่ใกล้กับร้านของตัวเอง
โอเค เราก็จะมาเล่นซากุระกันนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเห็นชัดจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะว่าน่าจะเป็น
ตอนนี้ก็เล่นกับเด็กข้างบ้านจะเด็กข้างบ้าน
ผู้ก่อเหตุ สาเหตุก็จะมาจากความไม่พอใจ ซึ่งเมื่อปีก่อนนะฮะเขาบอ
เออเราเล่นหมอแล้วกัน
แล้วดู
กว่าคู่กรณีเนี่ยเลี้ยงสุนัขพิ
หนู อยู่คนสุด คน
นี่เดี๋ยว
ทบูล
สุดท้าย
คนนี้นะคะคือเพื่อนข้างบ้านของเรา
และสุนัขเนี่ยเขาให้เป็นลูกของ แต่การล่ามโซ่
คนนี้นะที่เราวงกลมให้
แล้วพอหมาหลุดออกมา
ส่วนนี้คือเรา
มันก็วิ่งเข้ามาจะทำร้ายลูกเขาที่เล่น
อันนี้คือ
ว้าวว้า
อยู่หน้าบ้าน
เนี่ย
วไอ้
ลูกอายุ
ที่ชื่อคนป่า
บาชัวแล้ว
ขวบแปดขวบแล้วเขาเห็นต่อหน้าต่อตา
อันนี้ โอ้ย คนนี้คือ เอ้าหญิงตาบอดเราคือหมอนะทุกคน
ด้วยความตกใจเห็นหมาพิทบูวิ่งเข้าใส่เด็กเขาก็ไปคว้าเก้าอี้พลาสติกมาเพื่อจะฟาดใส่
เดี๋ยว
จิงกา
หมา
พอได้เริ่มเกมแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ
เบ ลจิงกาเบล
เราได้เอาเก้าอี้ เครื่องหมาเขาแล้วเขาก็ไม่พอใจ
เมื่อกี้เราก็ลืมกดเลยก็เลยเกมก็เลยไม่เริ่มสักทีก็
แล้วก็ คุกคามผมมาตลอด
เกมเริ่มไปตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
คุกคามมาตลอดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนสร้างความหวาดระแวงให้กับครอบครัว
เอ้ย เหนื่อยใจเหนื่อยใจจังเลย
เน็ตก็ตัดมันลงสิ
ที่มายิงปืนใส่บ้าน
โอ้ย
ยิงปืนใส่บ้าน แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถูกใจ
พี่เป้
อะไร
อยู่นี่
ใช่ใช่เพราะว่าผม
เออแป๊บนึงนะ ก็มาแล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็ประหยัด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะแล้วก็ดูข้อมูลอาวุธปืนและคู่กรณีด้วยเพราะได้กระสุนมาแล้ว
เวลาหน่อย เพราะว่าไฟเต็มเร็วมากอืม เราก็จะ วิธีก็คือต้องหาแบบ เครื่องใกล้ๆนะคะอุ๊ย
แล้วเดี๋ยว
ตั้งใจถอดรหัส
ก็จะมีการเรียกตัวผู้เกี่ยวข้อง
ไปช้าพี่เจอไปช้าปะเนี่ย ว้าว
ไม่ใช่หนู
อย่ามั่วฉันเจอแก นี่นะคะอีน้องข้างบ้าน
โอ้น่าเสียดายไม่ใช่ไอ้นี่
คุณเราลองไปดูที่โคราช
อีน้องข้างบ้านนะคะก็คือชื่อเป้นะจ๊ะแต่ชื่อซ้ำกับเราก็เราเรียกเป้ชายแล้วก็ชื่อเป้หญิง
ที่โคราชนี่ ที่เขาบอกว่ามีแมลงปีก
โอเคดีมากไป
เป็นแสนแสนตัว
ยาก่อน
อ๋อนอนนอนนอนไปไหนไปด้วย
บุกเข้าไปในหมู่บ้านนะ
เกอิชาจะมาจะเซ่
แล้วไปคุกคาม
เฮ้ยจริงด้วยหัวใจ
ชีวิต
คุณทำช็อต
เกือบเต้นแล้วน่ะ
ประจำวันเนี่ยฮะ
ขนาดนั้น
แก
ไปเข้า
น่ะ
ก็ทำจอร์ดอย่ามั่ว
คนในหมู่บ้าน
แต่คนทำช็อตก่อน
มากมายนะเยอะมาก
อุ้ยถ้ามีแปดวีสองนะพวกเราเล่นฆาตกรสองสองอ่ะโอ้โหเนาะ
ทุกอยู่กับ นะนี่ฮะไปทุก ทุกจุดทุกมุมทุกซอก
น่าเสียดายจริงๆหมดท้าหลอดก็ไม่เปิดอีก
มีซอกไม่ได้นะ เห็นไหมฮะ
โอ้โดนตบไปหนึ่ง
ขี่ราชานี่มาที่กทม
ใครเพื่อนโอ้โหเล่นหมอเล่นหมอกัน
เออ
แล้วตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมาก
ทั้งทีมยกเว้นอีคนสวนน่ะ
มันแตกพวกอีกแล้ว
ไม่รู้วิธี
เออ
หลังจากที่เราได้เล่นคนสวน ตอนนั้น
นี่ครับนี่คือ
ก็
ตอนนั้น
บ้านหลัง
มาแตกพวก
เพื่อนอยู่ไหนอะ
นี้อยู่หมู่ห้าบ้านโคกแสงตำบลเฉลียงอำเภอ
ที่หมอ
ทุกคนอาจจะมีเสียงเพื่อนข้างบ้านเยอะนะคะ
คอนบุรีนครราชสีมา
เพราะว่าเพื่อนข้างบ้านมีนกหวีดในคอนะ
เจ้าของบ้านบอกตอนนี้เดือดร้อนหนักแล้วนะครับแมลงปีกแข็งที่มาเป็นกองทัพบุกยึดแล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ทุกจุด
โอ้
เงินนกหวีดมันเลย
วิเกชาเกชาจริงด้วย
ที่ฮะ นอนไม่ได้กินไม่ได้เลยนะ
โอ
ว้า
้
ว
คนทำช็อต
ที่นอนหมอนมุ้งของใช้ห้องครัวห้องน้ำมายึดทุกจุดในบ้าน
สุดยอดเลยเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนเนาะ ปั่นไฟเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนละกัน
คุณสาครเสากระโทกอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของบ้านบอกว่าเจอปัญหานี้มาสามสี่ปีแล้ว
เออไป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  ไปเองเลยเดี๋ยวฉันเอ๊ะไปฉายไปฉายเป็นตัวรอดเลยเป็นตัวล่อเดี๋ยวพี่ไป
โดยเฉพาะช่วงฤดูแล้ง และช่วงฤดูฝนตก ถ้าอากาศร้อนแบบนี้
ทำเอง เดี๋ยวพี่ไปช่วย
แมลงปีกแข็ง จะเริ่มทยอยมา
โอเคไหม ไปฉายล่อ
ทยอยมาทยอย
ไออีเกอิชามันบินพี่เป้เราแอบก่อน
เป็นแสนแสนตัว ถ้าฝนตก
พวกเรื่อง
ยิ่งจะมาหนัก
แอบ
แต่ถ้าแดดออก
ไม่ใช่ล่อนะ
มันก็โดดตามขื่อตามซอก
อย่าลืมนะ ทุกคนเพื่อนข้างบ้านล่อ
ตาม รากตามเสาตามมุม
ส่วนเราอ่ะ
ไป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 
ไปช่วยไปแล้วไป
มันก็ไปหลบ
ไปดิมันลงแล้ว
ไปล่อก่อนเลยไปลุล่อก่อนเลยไปก่อนเลยดิไปล่อไปล่อ
อยู่ตามที่นอนหมอนมุ้งนะตามซอกแผงใต้เตียง
มันเห็นแก
ชอบ
ก่อนที่จะขายเฟส
ก่อน ให้มันเห็นแกก่อนแล้วฉันค่อยไปไง
ชีวิตอยู่ลำบากแล้วนะฮะเพราะว่านอกจาก แมลงมันไปยึดพื้นที่มันก็ส่งกลิ่นเหม็นตลอด
เอ้าไปบอกว่าไม่ใช่เจอ
ประยุทธ์มาแล้วค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกแมลงอะไรนะครับ
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ภาษาบางบ่อ
ไม่มีอะไรนะทุกคนเมื่อกี้
ผมว่าคนนี้ก็เรียกว่าแมลงปีก
ประยุทธ์มาแล้วค่ะ
ไม่รู้ทางออกแล้วตอนนี้ชีวิต
ประยุทธ์คิดมาออกการแสดง
ลองฟังความรู้สึกดูนะครับ
นึกถึงมันกี่วันแล้ว
แล้วก็ตั้งใจถอดรหัส
โอเคไปมาถอนที่เดิมนะ
ถ้าไม่ตั้งใจถอดฉันจะด่า
คิดว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ทุกคนแล้วก็มาที่เดิมนะ เรามี perk ลุกเร็วด้วยนะจ๊ะ
เอาเร็วรีบตั้งสิ
ปีเลย
อย่ามัวแต่คุย นั่นขายเฟสให้เพื่อนเลย
โดนอีกแล้ว เพื่อนนี่หนีเป็นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ฆาตกรก็เก่งเกิน
อย่าขายเฟสให้เพื่อนเสีย
แต่ไม่รู้ชื่อไหมเนี่ย
ถ้าเล่นตอนนี้จบแล้วก็คือจบนะคะทุกคน เพราะว่าไฟเต็มเร็วมาก
ยิ่งฝนตกยิ่งมาแล้วมาแบบนี้ครับ
มันดับเบิลมีจิตชาวมีชาว
ทุกจุดในบ้าน
เดินเดินเดินพอแลนอาบันจู
นี่ฮะ พี่ชายของคุณสาครครับคุณอู๊ดบอกว่า
ไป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  โอ้ยโดนชัดแทน
ตอนนี้นะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะก็เอากระดาษไปเขี่ยๆตามเสาตามซอกตามรูต่างๆที่แมลงพวกนี้มันเกาะอยู่แล้วก็เอามาลงเรียงใส่หม้อ
ตั้งใจถอดรหัสส
เอาไปตากแดด
มาช่วย
กำจัดทิ้ง
ิ
เพราะแมลงปีกแข็งพวกนี้ถ้าโดนแดด
แกอยากไปช่วยเขาเองนะ
เอาก็ช่วยดีอ่ะเขาก็ตายอย่างทีมเราก็แพ้
โดนความร้อนสูงก็จะตาย ที่ต้องทำแบบนี้ก็ไม่รู้ทำยังไง เพราะฉะนั้น
โอ้รู้อย่างนี้เอาตาบอดมาดีกว่า
วิงวอนขอผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ช่วยเข้าไปกำจัด
ตาบอดปั่นไฟ ใช่ไหม
กองทัพแมลงปีกแข็งให้ออกจากบ้านทันที
ไม่ใช่
นี่นะก็กวาดลงมา
ใครอยากเล่นกับเราแอดมาได้นะจ๊ะอุ้ยตกใจมาเลย
ใส่กระดาษแล้วก็ไป หม้อแล้วไปตาก ให้มันตาย ก็ทำได้แค่นี้ครับ ชีวิต
เสร็จหนึ่งเครื่อง
เสร็จหนึ่งเครื่อง
โอ้ พอ พอเอาไปตากแดดมันตายก็มาใหม่
เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเครื่องนี้กันนะคะทุกคน
ก็เพิ่มเยอะมาก
นี่จ๊ะเครื่องนี้นะจ๊ะซึ่งมีคนปั่นอยู่นั่นก็คือเพื่อนข้างบ้านนั่นเองมาช่วยแล้ว
อืมเยอะมากยังไงก็ไม่หมดสักทีครับ ชีวิตก็ต้องจมอยู่กับการกวาดเจ้าแมลงเนี่ยฮะทุกวันทั้งวันทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวพี่พิมพ์นะ
โอ้ อืม
พี่เป้ปั่นเครื่องนี้ไป
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาว่าด้วยเรื่อง
ไม่ต้องตาม
นะฮะเห็นว่าจะมีการเปิดสเตเดียมนะฮะเป็นโรงพยาบาลชั่วคราวแล้วก็คุณอนุทินชาญวีร
เพราะถ้าเราปั่นร่วมเดียวกันเดี๋ยวมันจะนานเกิน
ไม่เจอฆาตกรเลย
กูลตอนนี้นะครับ ถูกกลุ่มหมอไม่ทนนะฮะล่ารายชื่อ
เฮ้ยฆาตกรมาพอดีเลยพูดปุ๊บมาปั๊บโอ้โหแล้วฉันโดนคนเดียวเดินจ้
โอภาคี จังหวัด
อ๋อ
า
ชลบุรีด้วยนะฮะ
พี่เป้โดนไล่หนอ
และก็รวมถึงมีการตอบคำถามกรณีที่ชาวเน็ตเขาแชร์ภาพรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
ไอ้ยะโอ้เจ็บเลยอ่ะ
เยลล่ามาแถว
ไปละไป
ชิดชอบ
ในบ้านนะ
ละอืมไปแล้วไปบ้านแล้ว
ด้วย
โอ้แล้วคุณปักลุน เออไปนู่นเลยไปนู่นไม่ต้องมาอีกฝั่งนึง เนี่ยหนูอยู่ฝั่งเนี้ย
โอ้มาช่วยก็ได้ไหม
ลากมาได้เลย พี่เป้ล้มอยู่ก็ไปช่วยเองล่ะค่ะ
ว้าเกซ่ามาแล้วว้าย
ปิดโอ้ปิดไม้ใส่ผู้ใด
เป็นไม้ใส่ตัวเองเฉยเลยบ้าบอคอหักแล้วเรา ไม่นะเราทุกคนก็อาจจะคิดว่าเราจุกกระจอกมากเลยใช่ไหมใช่ไหม เราคิดว่าทุกคน
อุ้ยมันเหมือนว่าจะพามานั่งตรงนี้
ตึงตึงตึง
มีคนไปช่วยแล้วนะ
Foreign Avenue Foreign Avenue Foreign Day ปีปีตา
พี่เป้อย่าเพิ่งล้มนะกำลังปั่นไฟอยู่
Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no, oh no, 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 no อ้าว ทำไมเป็นคนแบบนี้
ไม่พี่ไม่เพื่อนคนนี้ไปเออ เดี๋ยวหนูจะรอจุดถ้าพี่เป้ล้มหนูจะเปิดให้พี่เป้ลุกขึ้นไม่รู้ว่าพี่พี่เป้ได้เอา perk ลุกมาหรือเปล่า
พี่เอา perk ลุกเร็วมา
ไม่ อีกแบบนึง
ตรึง อ่าพี่รอดแล้วพี่รอดแล้วโอ้โห
มันไล่ไหมล่ะ
ไม่รอดแล้วครับ
จุดเลยนะ
จุดแล้ววะ
เส้นทางแบบไหนที่ใช่
ตอนนี้ก็ตาตามาตามากินา ว้าวแป๊บนึงพี่รักษาตัวเองก่อน
ฮิวตัวเองด้วย
หรือทางลุย
เพื่อนจะด่าไหมล่ะ
ต้องไปให้หมด เพราะทุกเส้นทางนั้นสำคัญที่สุด
พี่รักษาตัวเองให้ไม่บาดเจ็บก่อนนะคะทุกคน เมื่อกี้นะเธอ
พี่เป้มาประตูนี้เหมือนเพื่อน คนสวนจะไปเปิด
ประตูฝั่งนี้ใช่ไหม
เออ อุ้ยหนูมีสองร่าง คิดไหมว่าหนูมีสองร่าง
ตรุมตรุมตรุมอ๋ออีหมอคนนั้นมันล้มอีกแล
พี่เป้ดูนะหนูจะ พี่เป้หนูจะออกแล้วนะหนึ่งสองสาม
้ว
มันนะ
เฮ้ยทำไมมีสองมาล่างวะ
ใช้ไม้เคลียร์ดาบ
เฮ้ยเราไปช่วยเพื่อนก่อนไหมไปคนสวน
ประตูเปิดยัง
เปิดแล้วไปช่วยเพื่อนกันไป
โอเคสวยสวย
ไปช่วยเพื่อนก่อน
ไม่น่าจะได้แล้วค่ะ
อ้าว ไปไปไปออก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 
ซีซีล่ะซีซี อุ๊ย ไอเยี่ยมบอกว้าว
ทุกคนมีเพื่อนข้างบ้านมาอีกแล้วอะ
บอกแม่ก่อนว่าอยู่ไหน
และทุกคนทุกคนอาจจะมีคนอยู่นะจ๊ะ ว้าวแล้วคะแนนว้าวมาได้เลยแล้วคะแนนอยู่อันนะปั๊บปั๊บปั๊บปุยยะ ปุยยะคนที่คะแนนเยอะที่สุดก็คือแก เป็นทราย ฉันจะดูแก ว้ายว้าย อารุบังจังโกอังบุงบางจาง
จ้างกู มาดูบังย่างกู
ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์บ้านอีเด็กคนนี้นะจ๊ะ
มาดูบังย่างกูกูกู
อานุบางจางกู
มีบางอย่างที่ตั้งขึ้นมันไม่ได้
ไม่เป็นไร นี่นะทุกคนก็ยังมีนะจ๊ะ นี่ ก็นี่คือบ้านนะคะ ก็มี อ่า อันนี้มีกระถางแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มี ที่นั่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เราไปดูบ้านของเราเองนะคะ ที่บ้านเรานะคะก็ไม่ค่อยสวยเข้าอีบ้านของอีนี้นะจ๊ะ พอถ่ายคลิปเสร็จนะจ๊ะเราก็จะไปเล่นข้างนอกนะจ๊ะ เพราะว่า อยากไปเล่น <laughs> นี่ก็คือบ้านของดิฉันนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนแต่งตัว อันนี้ก็เป็นโซนที่จะไปเล่นเกมนะจ๊ะ เอาเอาออกมาใต้เหรอ นี่นะจ๊ะก็จะเป็น ข่าวแล้วก็เป็นร้านขายของแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็เล่นเพลงแล้วก็โต๊ะให้นั่งนะจ๊ะ ก็มีเท่านี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย